ครับ ช่วงที่ สาม ของ Ebiz Insight วันนี้กับคุณทวีสุขธรรมศักดิ์ครับ
อืมก็ปัจจัยสำคัญของสัปดาห์นี้ที่เปิดตลาดมาวันจันทร์หุ้นก็ดิ่งเหวเลยเนี่ย
อืม
ส่วนหนึ่งก็มาจากนี่แหละวิกฤตยุโรปมันกลับมาอีกแล้ว
ครับ
แต่แล้วเท่าที่ผมอ่านข่าวคร่าวๆนะเดี๋ยวให้คุณทวีศักดิ์เอ้ยทวีสุขขยายเนี่ยก็คือ ก็มีปัญหาอีกแล้วทางทรอยก้าจะเข้าไปดูที่กรีซนะฮะพวกเงื่อนไขจะปล่อยงงปล่อยเงิน
ครับ
แล้วก็ทำนองว่าทรอยก้าบอกว่าดูท่าทาง hopeless ว่ะเพราะว่าทำอะไรไม่ได้แล้วมันก็จะขายในภาษาอังกฤษก็ขายไม่ได้
อะฮะ อา อา
ปรับปรุงอะไรต่างๆก็ไม่สำเร็จ
ครับ
แล้วก็ไอ้รัฐบาลใหม่ที่เข้ามาก็ดูปลอกแปลก
อืม
ทำท่าจะไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่วันนี้ก็เลยทุกคนวิตกหมดว่าโอ้เจ๊งอีกแล้ว
อืม ครับ
มันประมาณนั้นนะฮะ
อืมกรีซเนี่ยจริงๆกรีซเองก็แข็งข้อขึ้นมาด้วยนะครับ
อ่า ฮะ
ครับ
เพราะว่าเงื่อนไขของ
อ่า
เอ่อ อี ยู ที่ช่วยกับทางสเปนกับ
อืม
ครับ
อืมอ๋อ
เงื่อนไขที่ช่วยทางกรีซเนี่ยไม่เหมือนกัน
อ๋อ อ่า
ซึ่งกรีซเนี่ย
อืม
เลือกปฏิบัติ
เข้มเข้มงวดกว่าเยอะมากนะครับ
อืม อืม
ครับ
แล้วก็บังคับให้ขายแต่ในขณะที่สเปนเนี่ยเลือกที่จะไปอุ้มธนาคารโดยตรง
อืม
อืม
นะครับ ซึ่งเกิดจากการปล่อยกู้ภาคอสังหาที่ไม่ชอบมาพากลจากการปั่นราคา
อืมอืมไปปล่อยให้ฟองสบู่ละอืม
ครับ
ใช่ครับ อันนี้ก็คือทำให้กรีซเริ่มแข็งข้อ และทางทรอยก้าก็มองว่าถ้าปล่อยเงินก็ไม่ได้นะครับ
อืม
ครับ
อืม
แต่อย่าลืมว่าถ้าหากกรีซเนี่ยเกิดเบี้ยวหนี้ขึ้นมาเนี่ย
อืม
ปัญหามันจะอยู่ที่ ธนาคารกลางของยุโรปโดยตรงนะครับเพราะว่าวันนี้ธนาคารกลางของยุโรปเนี่ยมีทองคำ
อืม
back up อยู่เนี่ยแต่ในขณะที่ปล่อยเงินกู้ออกมานะครับ
อืม
ครับ
สูงถึงประมาณ สามสิบแปด เท่าเมื่อ สามเดือนที่แล้วนะครับ
อืม อืม
ครับ
ก็เพราะฉะนั้นถ้าหากกรีซเนี่ยต้องต้อง loss เงินจากกรีซเนี่ยธนาคารกลางยุโรปเนี่ยมีโอกาสที่จะล้มละลายสูงมากนะครับ
อืม
เพราะ
อืม
ครับ
ว่าเงินที่ใส่เข้าไปที่กรีซเนี่ยมันประมาณ สองแสน ล้าน
สองแสนกว่าล้านอืม
อืม
นะครับ
นี่เขาจะครบกำหนดอีกรอบเมื่อไหร่ฮะสำหรับกรีซ
เร็วๆนี้แล้ว
เร็วๆนี้แล้วครับ
อืม
อืม
ครับ ครบกำหนดในส่วนของ
ไอ้ไอ้การจ่ายเงินน่ะนะครับ
เอ่อน่าจะประมาณเดือนหน้านะครับ ที่จะต้อง
อืม
อืม
จ่ายงวดต่อไปอะครับเพราะ
ครับ
ครับ
ว่าทางยูโรก็ค่อยๆให้มาทีละนิดนะครับ
อืม
ครับ
เนื่องจากเขาไม่ค่อยไว้ใจนักการเมืองในกรีซ เพราะ
อืม
อืม
ว่าเอามาก็เข้ากระเป๋าตัวเองกันหมดนะครับก็ไปมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เงินสดเกือบหมดประเทศนะครับ
อืม ครับ
อืม
เขาก็เลยปล่อยกู้โดยตรงไปที่ธนาคารเลย
อืม
ก็คือไม่ไม่ไม่ผ่านธนาคารกลางนะครับ
อืม อืมแล้วไอ้
ครับ
ครับ
ที่ที่เมื่อกี้บอกว่า ซี ดี เอส ขึ้นไปตั้งเท่าไหร่นะหมื่นหกหมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ด หมื่นเจ็ดแล้วครับวันนี้
ก็ก็จากไอ้ปัญหาพวกนี้เหรอ
ปัญหาพวกนี้ครับก็มองว่ากรีซน่าจะ default อีกรอบหนึ่ง
อืม
จากการที่ทำตัว rollover รอบที่สองเนี่ยนะครับ
อืม
ซึ่งตอนนี้ถ้า
อืม
ถ้าถ้าปัญหาที่แท้จริงเนี่ยไม่ได้อยู่ที่กรีซแล้วปัญหาอยู่ที่ธนาคารกลางยุโรปที่เข้ามาซื้อแล้วก็ปล่อยกู้ครับ
อืม
ครับ
เพราะว่า
คือตอนนี้เหมือนเตี้ยอุ้มค่อมแบกไว้มหาศาล
ใช่ครับ ครับแล้วการที่ยุโรปเนี่ยเข้าไปสร้าง
อืม
demand เทียมในพันธบัตรไม่ว่าจะเป็นของอิตาลีแล้วก็ของสเปนนะครับ
อืมอืม
ครับ
ตอนที่เข้าไปซื้อของอิตาเอ่อของสเปนเนี่ยซื้อตั้งแต่ยิวประมาณ ห้าจุดเก้า นะครับ
อืม
อืม
มาจนถึงยิวประมาณห้าเอ่อ หกจุดห้านะครับซึ่งตอนนี้ยิวขึ้นมาประมาณ
ครับ
เจ็ด กว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
ซึ่งตรงนี้มันทำให้ เงินที่แท้จริงของของของธนาคารกลางเนี่ย drop ลงไปในแง่ของความเสี่ยงอยู่ประมาณเกือบเกือบ
อืม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการที่เลเวลเลทไปที่ สามสิบแปด เท่าเนี่ยจุดตายก็เหมือนกับแบร์สเตอร์นะครับก็อยู่ที่ประมาณ
อืม
สามเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากกรีซเนี่ยเกิด แข็งข้อหรืออะไรบางอย่างขึ้นมาเบี้ยวไม่จ่ายหรือขอออกจากยูโรโซนแบบไร้ระบบเลยนะครับ
อืม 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 บางบางบางข่าวนี่บอกจะ exit อืม
เอ่อ exit ออกมาเพื่อที่จะข่มขู่อะครับ
อืม
อืม
เพราะว่ายังไงคุณต้องช่วยคุณต้องจ่ายเงินนะครับแล้ว
อืมอืมอืมคือบ
ครับ
เยอรมันเขา
ลัฟเราตอนนี้อ่าอืม
ใช่ครับเพราะเขาถือว่าเขาเขากำสภาพของยุโรปทั้งทวีปไว้ได้
ครับ อืม
งั้นคุณจะช่วยหรือ หรือหรือคุณจะยอมล้มไปกับเราอ่าใช่
ตายหมู่ว่างั้น อืม
ซึ่งจริงๆหลายๆคนออกมาพูดนะครับบอกว่าสถานการณ์ที่ดีที่สุดเลยคือเยอรมันควรจะออกจากยูโรโซน
อืม
อืม
ไม่ใช่ประเทศพวกนี้ออก
ครับ
อืมอืม
นะครับแล้วเยอรมันกลับไปใช้ดอยซ์แต่ดูแล้วแองเจล่าเมอร์เคิลคงไม่ยอมนะครับเขา
ครับ
เขามองอีก step หนึ่งก็คือเขาอยากจะควบคุมยุโรปให้ได้
อืมอืมอืม
แต่ว่าคนในอิตาลีในกรีซเองก็ไม่มีงานทำ
อืม
อืม
ครับ
นะครับคาดการณ์ว่าหลังจากนี้เนี่ย กรีซน่าจะสู่ recession ที่ค่อนข้างรุนแรงถึงรุนแรงมากนะครับ
ครับ
อืม
วันนี้อัตราว่างงานโดยเฉพาะแบบคนอายุ สิบแปดถึงยี่สิบห้า
ครับ
เนี่ยสูงขึ้นมาถึงเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อ้อ
แล้วคนกลุ่มนี้ก็ไม่ได้มีไม่ได้มีรายได้อะไรเลยนะครับ
อืม
ครับ
งั้นอาชญากรรมเอ่ยอะไรเอ่ยมันก็จะตามเข้ามา
อืม
แล้วก็คนแก่ที่ที่เสียภาษี ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เราคาดหวังว่าจะมีสวัสดิการเนี่ยวันนี้เงินสวัสดิการทั้งหมดถูกตัดออกหมดเลย
ครับ อืม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการที่จะใช้เงินก็ไม่ได้ของก็แพงภาษีก็แพงนะครับ
ครับ
อืม
แล้วเงินสดในประเทศก็หมด
อืม
อันนี้ก็คือมันยิ่งกลายเป็นว่าล็อกล็อกล็อกตัวเองเข้าไปนะครับ
อืม
แล้วสเปนเนี่ยก็กำลังจะเจริญรอยตามแบบนี้เหมือนกันนะครับ
อืม
ครับ
ถ้าจะเห็นว่าตอนนี้แม้กระทั่งข้ามมาฝั่งเอเชียเนี่ยญี่ปุ่นก็เพิ่งขึ้น แวต จาก ห้าเปอร์เซ็นต์ไปเป็น
อ่าใช่
สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืม
อืม
แล้วก็หลายประเทศในยุโรปก็กำลังจะขึ้น แวต อีก
อืม
นะครับซึ่งที่โหดๆไม่ว่าจะเป็นที่สเปนที่อังกฤษที่อิตาลีที่กรีซเอง แวตก็เกิน
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนะครับ
อืมอืม
ครับ
ทั้งนี้มันก็ทำให้เกิดสภาพที่ว่าเงินเฟ้อ แต่ว่าไม่มีเงินคือของมันแพงแต่ว่าซื้อของไม่ได้เพราะเพราะทุกคนไม่มี
อืม
อืม
เงิน
อืม
ฝืดผสมเฟ้อ
นะครับ ใช่ครับ
อืม
ซึ่งอันนี้อันตรายมาก
อันนี้อันตรายอันตราย
อืม
อืมอืม
มาก แล้วถ้าเกิดประเทศไปอยู่ตรงนี้เนี่ยคุณต้องใช้เวลามากกว่า
อืม
สิบ ปีในการฟื้นนะครับ
อืมอืม
ครับ
แล้วยิ่งผู้ที่ค้ากับยูโรมากที่สุดก็คือจีนนะครับ
ครับ
อืม
จีนที่เตรียม slow down มาตั้งแต่ สามปีที่แล้วนะครับ
อืมอืม
ก็ยังก็
อืม
ยังเซเลยเนาะอืม
ยังไม่ไหวเลยยังเซครับ
อืม
อืมอืม
เพราะรอบที่ผ่านมากะว่าอยู่ประมาณ เจ็ดจุดหก แ
อื
ครับ
ต่ปรากฏประกอบออกมา
มยังเป็นเจ็ดจุดสี่เนี่ย
เจ็ดจุดสี่ กับ เจ็ดจุดห้า นะครับ
ครับ
ก็ทำให้ทั้งโลกก็มองว่าจีนก็
อืม
ก็เริ่มละขนาดที่ว่า
อืม
นี่ขนาด การทำ infrastructure หรือสาธารณูปโภคของจีนนะครับ
ครับ
ยังอัดเงินเข้ามาไม่ถึงครึ่ง
อืม
แสดงว่าจีนเนี่ยเริ่มมีปัญหาเรื่องของการหมุนเงิน
อืม
ในระบบละ
อืม
เนื่องจากการชะงักงันในยุโรปเนี่ยครับ
ก็ถึงขนาดหวนเจียเป่าต้องประกาศบอกจะทำ
ครับ
infrastructure เพิ่มใช่ไหมเรื่องรถฟงรถไฟอะไรนะอืม
ใช่ครับ ใช่แต่ข้อดีของจีนมีอยู่ข้อหนึ่งคือหนี้เสียในธนาคารหลักๆนะครับมีไม่
ครับ
อืมอืม
สูง แล้วก็ลดลงมาตลอด สี่ ปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ตั้งแต่เดือนสิงหาที่ผ่านมาเนี่ยการเพิ่มสำรองหนี้ศูนย์
ครับ อืม
ครับ
นะครับก็เราก็ตรวจสอบละก็เลยทำให้การลดการสำรองลงมาแล้วก็เพิ่มการกู้เข้าไป
อืม อืมอืม อืมเพื่อกระตุ้นอืม
เพื่อที่จะกระตุ้นนะครับแต่การการการกระตุ้นรอบนี้ก็คือกระตุ้นเพื่อให้การบริโภคภายในนะครับ
ครับ
ครับ
อืม
นะครับ
ทีนี้ทีนี้เมื่อกี้เราพูดถึงกรีซนี่กลับมาฝั่งสเปน
สเปน
ครับ
สเปนนี่ก็อย่างที่ว่า อี ซี บี ก็ต้องไปช่วยซื้อพันธบัตรอยู่ตลอดเวลาแต่ว่า
ครับ
ไอ้ความเป็น demand เทียมที่ว่านี่ก็ล่าสุดก็ขึ้นทะลุเจ็ดไปอีก
ครับ ใช่ครับ
อืมมันก็มันก็เอาไม่อยู่เหมือนกันนะดูดูแล้ว
ซึ่ง ซึ่งเจ็ดเนี่ยคือจุดที่อันตรายที่เราพูดกันไว้หลายหนนะครับ
ฮะฮะ
ครับ
ว่าทันทีที่เบรกเจ็ดแล้วยืนที่เจ็ดได้เนี่ย
ฮะ ฮะ
ครับ
ทุกอย่างเนี่ยใกล้จบแล้ว
อืม
ใกล้จบนี่คือหายนะ
หมายความหมายความยังไง
ไม่ให้จบแบบดีนะจบแบบ
<chuckles> เออ
มันใกล้
หายนะใช่ไหม
อา
จบแล้วครับ
อา
อืมเฮ้ยคุณทวีสุขมองมันหายนะเลยไหม
อา
เอ่อลูบินี่บอกว่าปีหน้าจะเป็น perfect storm นะครับ
อ่
แต่
อืม
า
ผมจะบอกมาตั้งแต่ประมาณปีที่แล้วว่าเราจะเจอวิกฤตการเงินครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ที่พวกเราเคยเจอครับ
ครับ อืม ครับเดี๋ยวขอ ขออนุญาตคำถามนี้ก่อน คือ คำว่า เจ็ด แล้วอันตรายนี่มัน มัน หลายคนก็มอง คือนักข่าวทุกคนพูดอย่างงี้ตอนรายงานข่าวเนี่ย
ครับ
แต่ไม่มีคนเข้าใจว่าจริง ๆ แล้วมันจะอันตรายอย่างไร
ด้วยเหตุผลเดียวเลยครับคุณปีเกียรติเขาเอากรีซเป็นหลัก
อา ครับ อืม
กรีซทันทีที่ดอกเบี้ยขึ้นมาที่เจ็ดนะครับเราไม่สามารถที่จะดึงสถานการณ์อะไรกลับมาได้เลย
ครับ
อืม
อืม
นะครับอันนี้คือแล้วถามนักเศรษฐศาสตร์โลกเขาบอกเขาก็เอาเคสของกรีซเป็นหลัก
อ๋อ
อืม
เหมือนกันนะครับแต่ถ้าถามผมก็คือว่าหลังจากนี้ต่อไปเนี่ยอัตราการปล่อยการปล่อยพันธบัตรของสเปนหลังจากนี้ต่อไปนะครับ
ครับ ครับ อืม
มันขายยากนะฮะ
มันทำให้คอสมันสูงขึ้นนะ
อืม
อืม
ครับแล้วยิ่งตอนนี้อยู่เหนือ junk grade เนี่ยเพียงแค่เลเวลเดียว
ครับ อื
นะครับแล้วโอกาสที่เขาจะขาย เพราะว่าเวลาขายล็อตใหญ่ๆ มันต้องขายผ่านกองทุนใช่ไหมครับ
อืม
ครับ
ก็จะไม่มีตัวประกันละ
คือมันเหมือนว่าอัตราดอกเบี้ยพันธบัตรไอตัวสิบปีเนี่ยมันเหมือนกับว่าถ้ามันทะลุเกินเจ็ดเนี่ยมันหมายถึงว่าโอ้โหมัน
อืม ครับ
มัน
ประเทศชาติคุณนี่แบบคนเขาไม่ไว้ใจมากแล้วอ่ะ
ก็ทุกอย่างอย่างส่วนอื่นก็กลายเป็นต้นทุนเพิ่มขึ้นไปหมด
แล้วก็ ต้นทุนของธนาของประเทศที่จะต้องจ่ายดอกเบี้ยหลังจากนี้นะครับ
อืม อืม
อืม
ซึ่งตอนนี้มันอยู่ประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่คุณ
คือเขาว่าว่ากัน
ครับ
จะต้องรับ
ว่าไม่รู้จริงป่ะคือถ้าเกิดสมมุติว่าไม่มี อี ซี บี มาช่วยซื้อเนี่ยมันทะลุเจ็ดไปตั้งนานแล้ว
มันมันไปไกลกว่านั้นแล้วครับ มันควรจะขึ้นไป
อืม
แปดถึงสิบสอง แล้วด้วยซ้ำนะครับ
อืม
แต่นี่คือการสร้าง
อืม
demand เทียมเพื่อที่จะซื้อไงครับ
อืม
ครับ
อย่างที่เคยเรียนไว้ว่าสถานการณ์เนี่ยมันไล่จากธนาคารมาธนาคารกลาง แล้วก็ไล่ไปธนาคารกลางยุโรป
ครับ
อ่า
ซึ่งตอนนี้คนที่เสี่ยงที่สุด
อืม
ก็คืออี
เลยคือธนาคารกลางยุโรป
ซีบีเนี่ย
ซึ่งเขามีทองคำ backdoor อยู่เพียงแค่ประมาณไม่ถึง ห้าร้อย ตันนะครับ
ครับ
แต่ในขณะที่อเมริกามีทองคำ backdoor อยู่ เก้าพัน ตัน
อืม
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าถ้าการเลเวลเลทเหนือเหนือที่มีอยู่ขึ้นไปอีกเนี่ย มันก็ยิ่งสร้างความอันตรายมากขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ฮะ ฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นพอพอมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ cost ของประเทศก็สูงนะครับ แล้วพอตรงนี้มันทำให้เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะไม่ใช่
อืม
investment grade
ครับ
อืม
พอไม่ใช่ investment grade พอคุณออกล็อตใหญ่ๆเนี่ยสถาบันต่างๆก็จะไม่ซื้อ
ก็ไม่ซื้อ
นะครับแล้วถ้าลง
อืม
พอไม่ซื้ออี
มาเป็น
ซี บี ก็ต้องไปซื้อแทน
ใช่ครับแล้วถ้าลงมาเป็น
อืม
junk grade เนี่ย
อืม
บริษัทที่ประกันตราสารเนี่ยเขาก็ไม่ออกประกันให้พอไม่
ครับ
อืม
ออกให้คุณก็ขายใครไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้อง
อืม
mark ดอกเบี้ยขึ้นไปอีกครับ
อืม
อืม
อันนี้เนี่ยคือเหตุผลที่ว่าทำไมเจ็ดถึงมีผล
อืม
นะครับ
อืม
อืม
แล้วก็ตัวที่บริษัทความน่าเชื่อถือต่างๆที่ลดเกรดลงนะฮะ แต่ถ้าเราย้อนกลับไปดูนะครับ
ครับ
คุณรัชพลจะเห็นว่า Moody Fitch แล้วก็ เอส แอนด์ พี ในการปรับเรตติ้งเนี่ยนะครับเขาเคยให้สัมภาษณ์กับ วุฒิสมาชิกของอเมริกาหลังสถานการณ์ Lehman Brothers ล้มนะครับ
อืม
ครับ
ทุกคนพูดเหมือนกันว่า อันนี้เป็นเพียงแค่ความคิดเห็น
อืม
อืม
ไม่ไม่ใช่ไม่ได้มีผลแต่พวกคุณเอาไปใช้กันเอง
อ้าว
อืม
และทั้งสามแห่งเนี่ยพูดเหมือนกันหมดเลย
อืม
อืม
นะครับแต่
เพราะเขาโดนด่าเยอะไง
ใช่ครับ แต่ถ้าเห็นว่าตั้งแต่ปี สองพันสาม ถึงปี สองพันแปดเนี่ยทั้งสามแห่งเนี่ยรายได้โตมหาศาล
อืม อืม
อืม
จากการออกความคิดเห็นเนี่ย
อืม
ครับ
ครับ
เพราะส่วนหนึ่งบางคนก็มองว่านี่เป็นตัวปั่นละ
อืม
ใช่
อ่ะ อืม
อืม
ครับ
อ่ะเดี๋ยวมาดูเบรกสุดท้ายว่าอ่ะแล้วเราทำไงเนี่ยคนไทยเนี่ย
อา ครับ
เจอหุ้นทำท่าวิ่งวิ่งอยู่ดีๆปรึบร่วงระนาวไปอีกแล้วเนี่ยอืม
ครับ <chuckles> ครับสักครู่ครับ